สำหรับงวดนี้เลขเด็ดลาวตรงกับวันศุกร์ที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ ศูนย์ สอง ห้า เก้า หก สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน อายุพ่อกับแม่เป็นสื่อ เลขสลิปเงินโอนให้พ่อกับแม่ก็เป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามสี่แปดหนึ่งหก เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันจันทร์ ศูนย์หนึ่งสองแปดเก้า ทะเบียนรถที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่งหกศูนย์ห้าเก้า สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรพนักงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน หนึ่งเก้าแปดหกสี่ นะคะ หรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อย อาจเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน หนึ่งห้าแปดสองหก เลขที่บ้านเลขที่ร้านค้าเลขที่ที่ทำงานเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งแปดเจ็ดสี่เก้า ให้รวมบุญค่าน้ำค่าไฟวัดหรือร่วมสร้างถนนหนทางสร้างสะพานเป็นการเสริมดวง เลขสลิปเงินโอนทำบุญเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ ห้าเจ็ดหนึ่งสองเก้า ถ้าช่วงนี้ไปโรงพยาบาลหรือไปธนาคารเลขบัตรคิวเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันเสาร์ สองศูนย์หนึ่งสี่เจ็ด